รถตู้ สิบเอ็ด ที่นั่งอเนกประสงค์ใช้งานง่ายๆ สะดวกสบายต้อง Hyundai H วัน เท่านั้นครับ สวัสดีครับ ผมตี๋บิ๊กรถสวยนะครับ เหมือนเดิมครับ วันนี้ผมพามาชมรถตู้ สิบเอ็ด ที่นั่งอเนกประสงค์นะครับ เป็นแบรนด์ฮิตแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นแบรนด์ฮิตเป็นแบรนด์มาตรฐานไปแล้วนะครับ เป็น Hyundai H วัน คันนี้เป็นเครื่อง สองพันห้า ดีเซล เอ ทู แล้วนะครับ เป็นตัวนี้เป็นตัวท็อปนะ เป็น Deluxe นะครับ ซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่าเบิกรถใหม่ป้ายแดงเนี่ย ตัว Deluxe เนี่ยเขาเลิกผลิตไปแล้วนะครับ จะเป็นตัวมาตรฐานเป็นเหมือนแบบรถขนของไปแล้วนะครับ แต่ถ้าเป็น สิบเอ็ด ที่นั่งแบบ Deluxe ตัวท็อปที่จะมีหูกระจกด้านข้างเนี่ยไม่มีแล้วนะครับ ตอนนี้เป็น discontinue ไปแล้วนะครับ เป็นของหายากสภาพสวยๆนะครับ คันนี้มือเดียวป้ายแดง คันนี้มาพร้อมกับสีน้ำตาล เป็นเครื่องดีเซล เอ ทู ขับหลังนะครับ แล้วก็บำรุงรักษาง่ายๆ คันนี้ดูแลรักษามาอย่างดีด้วยนะครับ แล้วก็คันนี้ปี สองพันสิบสามจุดสิบสี่ สภาพเป็นยังไงเดี๋ยวผมพาชมกันนะครับ มาเดี๋ยวเราชมกันที่ห้องเครื่องกันดีกว่ามานะครับ เหมือนเดิมนะครับ ผมรับประกันในสัญญาซื้อขายนะครับ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไม่มีนะฮะ มาเดี๋ยวผมเปิดให้ชมกัน ปึ๊บ โอเค คันนี้บอดี้สวยนะ น็อตไม่มีขยับเลย คันนี้เป็นสีน้ำตาลอ่ะเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องก่อนนะครับ น็อตไม่มีถอดนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวขึ้นหน้าจอให้รับประกันอะไรบ้างนะครับ ชนหนักพลิกคว่ำไม่มีนะครับ ตัดต่ออะไรพวกนี้ไม่มีนะครับ แล้วก็แผ่นความร้อนครบๆ แต่ต้องบอกงี้ครับ ทุกท่านที่มาซื้อกับผมเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะเข้าใจอยู่แล้วนะครับ ว่าเป็นเต็นท์เนี่ยเรามีมาตรฐานอยู่แล้วนะครับ เราต้องรับประกันอยู่แล้วนะฮะประมาณนี้เนี่ยมกชิ้นส่วนสีดำคันนี้จะสวยมากเลยนะครับ เพราะว่าคันนี้ดูแล service มาอย่างดี แล้วก็เดี๋ยวท้ายคลิปผมพาทดลองขับกันด้วยนะครับ แต่ต้องบอกว่ารถเป็นที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยและเป็นขับหลังเนี่ยมันบำรุงรักษาได้ง่ายนะครับสำหรับรถประมาณนี้มันเหมือนรถอารมณ์อารมณ์ เอส ยู วี หนึ่งคันเลยนะฮะมาห้องเครื่องนะซูมดูแล้วเนาะท่อยางชิ้นส่วนต่างๆโอเคดีนะครับห้องเครื่องเดิมนะครับน็อตไม่มีถอดเลยดูง่ายๆ อันนี้เป็นเครื่อง เอ ทู แล้ว เอ ทู ดูยังไง เอ ทู ดูอย่างนี้ครับ อ่าเครื่อง เอ ทู นี้ครับท่อดีเนี่ยเขาจะเป็นพลาสติกตรงนี้นะครับจะเป็นพลาสติก ถ้าเป็น เอ วัน ใช่ไหมมันจะเป็นปีเนียมปีเนียมอยู่ตรงนี้นะครับจะเป็นสีเงินเงินอันนี้ เอ ทู จะเป็นพลาสติกนะครับเป็นเครื่องยนต์ที่ปรับปรุงให้เรียบร้อยแล้ว และคันนี้ดูแลรักษาอย่างดีประวัติครบเลยนะฮะมาเดี๋ยวเรามาดูด้านนี้กันคันนี้เป็นหน้าเชนสองแล้วนะหน้าเขาจะสวยนิดนึงนะเป็นหน้าเชนสองคันนี้อ่าแล้วก็ตัวล้อเนี่ยจะเป็นล้อเขาเรียกว่าสี hyper นะครับสี hyper ตัวนี้มาพร้อมกับยางมิชลินปีใหม่ๆเลย ปียี่สิบสี่ดอกยางหนาตับเลยนะครับก็เนี่ยมิชลิน เอส ยู วี Plus นะครับปียี่สิบสี่ดอกยางเหลือเพียบคันนี้ยางใหม่สี่เส้นเลยนะนะครับผมประตูเนี่ยเป็นประตูสไลด์สองด้านเลยนะมาเดี๋ยวเรามาชมภายในกันดีกว่านะครับไป เบาะภายในเหมือนเหมือนเดิมครับหมุนสามร้อยหกสิบได้นะครับแล้วก็เป็นเบาะสามแถวสิบเอ็ดที่นั่งนะครับเป็นป้ายสีฟ้าเดี๋ยวรายละเอียดตรงนี้เดี๋ยวชมรถก่อนดีกว่ามาเดี๋ยวติดเครื่องให้นิดนึงนะครับปึ๊บ นะครับเครื่องติดนิ่มๆง่ายๆเลยอ่ามาเดี๋ยวดูนะครับรถคันนี้มีออปชันอะไรบ้าง ที่ต้องบอกว่ารถฮุนไดตัวนี้นะครับเป็นรถตู้ สิบเอ็ด ที่นั่งอเนกประสงค์ใช้งานง่ายก็เพราะว่าด้วยเรื่องของการขับขี่ของรถฮุนไดนะครับเรื่องของวงเลี้ยวเนี่ยเขาเลี้ยวได้ง่ายนะครับเลี้ยวง่ายสะดวกสบายแล้วก็ขึ้นลงสะดวกสบายเบาะสามารถหมุนได้นะครับส่วนตรงนี้เป็นพวงมาลัยหนังเย็บให้เรียบร้อยมัลติฟังก์ชันพวงมาลัยมีให้ครบนะครับแล้วก็แอร์เนี่ยมีแอร์ทั้งหน้าทั้งหลังอยู่แล้วนะรถตู้ต้องมีแอร์หน้าแอร์หลังส่วนจอเนี่ยเป็นรถคันนี้เป็น Deluxe ตัวท็อปนะครับจอนี้เป็นจอวิทยุเดิมโรงงานเลยนะครับมีกล้องมองหลังให้เรียบร้อยแล้วก็อันนี้คือปุ่มปรับแอร์หลังนะนะครับไม่ว่าลูกค้าจะมีคนนั่งข้างหลังหรือไม่มีคนนั่งข้างหลังผมจะรบกวนให้ลูกค้าเปิดทิ้งเอาไว้นะครับเพื่อเป็นการดูแลรักษารถแล้วก็บำรุงรักษาได้ง่ายบางคนเนี่ยชอบไปปิดนะครับพอไปปิดเนี่ยมันก็เหมือนกับแอร์ตู้หน้าเนี่ยเขาทำงานหนักอยู่คนเดียวนะก็ต้องเปิดช่วยกันนิดนึงคันนี้ประวัติไมล์แท้นะรถเข้าประวัติศูนย์นะครับแล้วก็คู่มือเนี่ยครบเลยนะคู่มืออะไรเยอะอยู่ในนี้นะครับมาดูตรงนี้ก่อน อ่าเดี๋ยวเราเข้าเรื่องนี้มันคือใจความสำคัญเลยคันนี้ไมล์อ่ะสองแสนแปดถามว่ารถปีสิบสี่อายุสิบเอ็ดปีวิ่งเยอะไหมผมมองว่ามันไม่เยอะนะถ้าลูกค้าลองศึกษาดีๆแล้วอะรถเราตกวิ่งปีละ สองหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่น ถ้าเป็นรถไซส์ใหญ่รถตู้รถ เอส ยู วี นะรถที่วิ่งทางยาวแต่คันนี้วิ่ง สองแสนแปดหมื่น ตีไว้วิ่งปีละ สองหมื่นห้าพัน ก็ถือว่าเป็นมาตรฐานวิ่งไม่เยอะก็ตกเดือนละ สองพัน โลปีก็ไอเดือนเดือนนึงก็ สองพัน โลวันละหกสิบกว่าโลก็ไปเช้าเย็นกลับมาตรฐานนะครับวิ่งไม่ได้เยอะแล้วก็รถคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวแท้ๆไม่ได้วิ่งรับจ้างวิ่งทัวร์อะไรเงี้ยไม่ใช่นะรถคันนี้ไม่ใช่นะครับดูจากสภาพภายในดูจากพรมนะครับพรมคันนี้เป็นพรม อี ไอ ด้วยเต็มคันนะพรมกระดุมเต็มคันเลยแล้วก็เป็นยี่ห้อแบรนด์โอเคนะยี่ห้อเขาอยู่นี่ ลองไป search ดูก็ได้ นะครับลอง search ดูก็ได้นะแบรนด์แบรนด์นี้ดีนะมันจะไม่อ้วนไม่พองนะครับประมาณนี้ส่วนเบาะเดี๋ยวผมไปแนะนำเบาะข้างหลังดีกว่าว่าใช้งานยังไงบ้างนะครับ เบาะใช่ไหมฮะเบาะเนี่ยมันสามารถจะปรับสามหกศูนย์ได้นะเดี๋ยวผมลองปรับดูก่อนอ่ามันจะหมุนอย่างนี้ นะครับหมุนอย่างนี้ แล้วก็เลื่อนอย่างนี้ได้ด้วยนะ แล้วก็ปรับนอนอะไรอย่างเงี้ยได้ส่วนทางด้านนู้นก็ปรับได้เหมือนกันนะนะทางด้านนู้นก็ปรับได้เหมือนกันนะครับก็ประมาณนี้ ส่วนตัวนี้ก็เลื่อนเลื่อนหนีได้นะครับเลื่อนหนีได้ มาเดี๋ยวผม ขึ้นไปให้ดูปึ๊บ สามารถปรับอย่างนี้ อ่า ดึง ดึงอย่างนี้ได้นะครับปรับแล้วก็ดึงปึ๊บอย่างนี้แล้วก็เดินเข้าไปอย่างนี้ได้ นะครับ อ่าเห็นไหม ประมาณนี้ก็ต้องบอกที่ที่บอกว่ารถคันนี้เป็นรถตู้อเนกประสงค์ใช้งานง่ายเพราะว่าด้วยเรื่องของเบาะการปรับเบาะง่ายแล้วก็ใช้งานได้จริงนะครับส่วนบางคนไม่ใช้แถวหลังตรงนี้ก็โอเคได้นะแล้วก็ภาษีถูกด้วยภาษีปีละพันเดียวเองมั้งภาษีปีละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ไม่เกินนี้นะครับภาษีก็ถูกนะครับแล้วก็ใช้งานได้จริงเบาะก็นั่งสบายแล้วก็ไม่แคบเกินไปด้วยแล้วก็การขับขี่เนี่ยต้องบอกว่าเดี๋ยวผู้ขับขี่เนี่ยจะขับง่ายเดี๋ยวผมท้ายคลิปผมขับให้ดูว่าขับง่ายประมาณไหนอัตราเร่งดีด้วยนะนะครับเบาะก็เลื่อนตรงนี้เป็นอิสระเหมือนเดิม นะครับขึ้นได้ขึ้นได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับแล้วก็ปรับ นอนได้ นะครับปรับนอนได้ไฟตรงนี้ก็เปิดได้หมดนะครับเนี่ย นะครับสามารถจะเปลี่ยนสีไฟได้นะแต่เดี๋ยวค่อยไปสอนทีหลังถ้าถ้าสอนเปลี่ยนสีไฟเดี๋ยวจะยาวนะครับส่วนวิทยุ อ่าทีวี ใช่ไหมทีวีอยู่ทางด้านนี้ ทีวีเนี่ยมันเป็นตัวท็อปมันจะมีมาจากโรงงานนะครับ แต่ผมแนะนำให้ลูกค้าเปลี่ยนเป็น Android ไปเลยนะ นะครับเปลี่ยนเป็น Android ไปเลย อ่าเนี่ยครับมันจะออกลงมาประมาณนี้ นะครับแต่มันตอนนี้มันยังไม่สามารถจะดูอะไรได้นะเพราะว่ามันต้องเป็นเป็น ดี วี ดี อ่ะซึ่งตอนนี้ ดี วี ดี บ้านเรามันไม่มีขายแล้วครับ ผมเลยแนะนำว่าเป็นจอ Android ใหญ่ๆแล้วก็ใช้เป็น Wi-Fi ใส่ดู YouTube อันนั้นไปเลยเราไม่ต้องเปลืองค่า ซี ดี เนาะแล้วก็คันนี้มันเป็นตัวท็อปใช่ไหมครับพอมันเป็นตัวท็อปเนี่ยเวลาเราเราถอดอันนี้ออกเนี่ยช่างเขาจะเปลี่ยนง่ายเพราะว่าหลุมตรงนี้มันได้ทำไว้แล้วจากโรงงานแล้วก็มีปลั๊กมีสายไฟเดินมาแค่เราเสียบปลั๊กตรงรุ่นนะครับแล้วก็สามารถจะใช้งานได้เลยเห็นไหมครับว่าเนี่ยมันจะเป็นแบบพวก ใช้ไฟล์ ยู เอส บี หรือว่าเป็น ซี ดี อะไรพวกนี้ซึ่งซึ่งตอนนี้มันเริ่มล้าสมัยกันไปแล้วนะครับมันยุคแรกๆกันนะครับประมาณนี้เลยไม่ต้องไปซีเรียสว่ามันเปิดออกช้าหรือเร็วเนาะเพราะยังไงก็ต้องเปลี่ยนอยู่ดีนะครับมาเดี๋ยวผมหมุนเบาะแป๊บนึง ส่วนเบาะด้านนี้เหมือนเดิมนะมันก็อย่างนี้มันปรับนอนอย่างนี้ได้ส่วนส่วนตรงนี้มันก็ปรับอย่างนี้ได้เหมือนกันนะ แต่กล้องขึ้นมาก็ได้นะถ้าร้อนอ่ะ นะครับมาขึ้นมาดีกว่า อ่าเนี่ยมันก็พลิกอย่างเงี้ย เออ ประมาณนี้ นะครับมาสิบเอ็ดที่นั่งจริงๆอ่ะตรงนี้ก็พับได้ด้วยนะ เห็นนะได้หมดเห็นนะ ได้หมดเลย ประมาณนี้ปุ๊บ ประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมเปิดตรงนี้ดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวตอนถ่ายตากล้องเขาต้องมานั่งได้ นะครับก็เนี่ยแหละภายในสะดวกสบายในประสงค์เดี๋ยวดูฝาท้ายเหมือนเดิมไป ออปชันเนี่ยเห็นไหมว่าราวมือจับ เท้าแขนอะไรพวกนี้ผมคิดว่าเขาให้มาครบนะครับให้มาครบประมาณนี้ ดูฝาท้ายกัน นะ ส่วนฝาท้ายเป็นอย่างนี้อ่ะ แบบนี้นะครับอันนี้คือน้ำแอร์นะ อันนี้คือน้ำแอร์นะครับ เพราะว่าแอร์มันเย็นนะน้ำมันจะต้องไหลนะครับประมาณนี้ โอเคส่วนทางด้านนี้มันสไลด์ได้เหมือนเดิม สไลด์ได้แล้วก็พับขึ้นได้อ๋อตะกี้นี่สไลด์ไม่ได้เพราะว่าผมพับเบาะอย่างนี้ขึ้นไป เนี่ยครับใช้งานเนี่ยใช้เนี่ยทำคนเดียวยังง่ายเลยสบายเลยเห็นไหม ดึงปุ๊บ อ่ะนี่พับ พับตรงนี้ขึ้นเราสไลด์ตรงนี้ไป นะครับมันก็โอเคครบ ไม่มีลายพรม โอเคหมดนะครับตัวถังสวย ตัวถังสวยเหมือนเดิมเม็ดอาร์คน็อต ต้องบอกว่ารถตู้คันหนึ่งเป็นเครื่องยนต์ดีเซลแล้วใช้งานได้จริงตอนนี้มันอยู่ที่ราคาแค่ห้าแสนเองนะเบิกรถใหม่มันล้านเท่าไหร่นะเมื่อก่อนล้านสี่ล้านห้าแล้วมันจะมีบางตัวที่ไปล้านเจ็ดแสนนะครับแต่ตอนนี้มันเบิกรถใหม่ไม่มีแล้วแต่ถ้าเป็นเบิกเป็นตัวใหม่ไปเลยซึ่งซึ่งมันก็จะเป็นอีกสไตล์หนึ่งนะมันไม่ใช่เป็นรถตู้จ๋าแบบนี้ก็จะประมาณล้านหกล้านเจ็ดล้านสี่ตอนนี้มันไม่ถึงไม่ถึงล้านมันแค่ห้าแสนเองนะครับยังไม่รวมส่วนลดด้วยนะ นะครับประมาณนี้มาเดี๋ยวดึงมาเหมือนเดิม นะครับถ้าใครมีสัมภาระเยอะก็คือเลื่อนไปอย่างนี้ นะก็จะล็อกก็จะล็อกไว้อย่างนี้นะครับแต่ถ้าของน้อย ของน้อยจะนั่งก็เลื่อนมาอีกตรงนี้ได้นะครับมันเลื่อนได้สาม step นะครับประมาณนี้มา เดี๋ยวปิดฝาท้ายลง เดี๋ยวดูรอบคันกัน นะครับนี่กล้องมองหลังนะครับมีให้ครบแล้วก็ที่บอกว่าถ้าตัวท็อปเนี่ยเราสังเกตตรงนี้ จะเป็นโลโก้ Deluxe นะครับ ถ้าเป็น Elite เนี่ยคือจะเป็นตัวเริ่มต้นนะเป็นตัวเริ่มต้นถ้า Deluxe จะเป็นตัวท็อปนะครับด้วยเรื่องของจอพวงมาลัยหนังเย็บแล้วก็ กระจกทางด้านข้างนะครับอ่าประตูสไลด์สองด้านนะครับเป็นประตูสไลด์สองด้านเหมือนเดิมสะดวกสบายมะมาดูด้านนี้ สวยไหม มาเดี๋ยวผมปิดประตูแล้วให้ดูรอบคันกัน นะครับ ปึ้ม ปึ้ม อันนี้เครื่องติดอยู่นะครับมาดูเครื่องก็ได้ นะ เช็คเครื่องได้เลยนะครับเครื่องสมบูรณ์นะครับไม่มีไอไม่มีควันนะ นะครับไอควันไม่มีน้ำมันไม่มีกระเด็นเลยนะ ประมาณนี้เครื่องเดินนิ่งๆง่ายๆนี่อยากให้ดูซูมดู น็อตตัวถังเลยฮะ ไม่มีถอดนะตัวถังสวยหมดนะครับทางด้านนู้นก็เหมือนกัน นะครับ โอเคมาปิดฝาโปร่งลง จริงๆสีคันนี้สวยนะเป็นสีน้ำตาลนะครับเป็นสีน้ำตาลดูแลรักษาก็ค่อนข้างที่จะง่าย ปึ๊บ มาปิดง่ายไหม จริงๆของแต่งและออปชั่นฮุนไดเนี่ยเขาให้มาโอเคเลย นะครับ ผมว่าหล่อดูดี นะครับกับรถตู้คันหนึ่ง ออปชั่นที่สามารถจะใช้งานได้จริงๆนะครับ อ่า เป็น เอ ทู นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซล เอ ทู วันนี้แดดจ้าๆเลยครับค่อนข้างร้อนนิดนึงก็ไม่เป็นไร ถ่ายกันให้ชมกลางแดดกันไปเลย นะครับครีบฉลามคันนี้ใส่ครีบฉลามแล้วนะหลังคาเนี่ย หลังคาสวยๆเห็นนะ มาเหมือนเดิม นะครับ ย้ำอีกทีเป็นสีน้ำตาล Minor Change สอง เครื่องยนต์ดีเซล เอ ทู แล้วนะครับยางเป็นมิชลินสี่เส้นแล้วก็ล้อแม็กเป็นไฮเปอร์นะครับสีไฮเปอร์แล้วนะครับ สีน้ำตาลโอเคกาบเกือบโอเค มิชลินมาให้อยากให้ดูดอกนี้ ยางเป็นอ่าสองหนึ่งห้าเจ็ดสิบสิบหกนะครับอยากให้ดูดอกยางนี้เห็นไหมครับ เห็นดอกยางไหม ดอกยางยังขนดอกยังเต็มเลยครับ อ่า อันนี้เซ็นเซอร์นะครับแล้วก็อันเนี้ยที่หยดเนี่ยเป็นน้ำแอร์นะเพราะว่าแอร์มันทำงานนะครับแอร์มันเย็นเนาะถ้าไม่หยดก็เป็นเรื่องอันนี้เป็นดิสเบรกสี่ล้อแล้ว ดิสเบรกสี่ล้อนะครับเป็นดิสเบรกสี่ล้อแล้ว อ่า กระจกอันนี้ก็สามารถพับไฟฟ้าได้เดี๋ยวเราไปเน้นย้ำอีกทีตอนทดลองขับกันนะครับปะก็เดี๋ยวเราไปทดลองขับกับ Hyundai H วัน ตัวนี้กันเลยครับไปเลย โอเคครับตอนนี้ก็อยู่ในกับเจ้าตัว Hyundai H วัน นะครับคันนี้เป็นเครื่อง สองจุดห้า Deluxe นะครับคันนี้เป็นเครื่องดีเซล เอ ทู แล้วนะครับปี สิบสามจุดสิบสี่ รถมือเดียวป้ายแดงเหมือนเดิมนะครับคันนี้เป็น สิบเอ็ด ที่นั่งป้ายฟ้าภาษีถูกนะครับถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างนะครับผมคันนี้เหมือนเดิมย้ำอีกทีนะข้อมูลของรถคันนี้เลขไมล์เพียง สองแสนแปดหมื่น สองแสนแปดหมื่น เนี่ยกับรถ สิบเอ็ด ปีวิ่งเยอะไหมไม่เยอะครับวิ่งปีละ สองหมื่นห้าพัน ตกเดือนละ สองพัน โลตกวันละ หกสิบ กว่าโลนะครับถามว่าเลขไมล์ต่ำกว่า สองแสน ไมล์แสนกลางแสนปลายผมไม่ได้บัฟหรืออะไรใครนะเราพูดกันตามหลักความเป็นจริงวันนี้ผมก็ต้องการขายรถของผมและขายความเป็นจริงนะครับบางคันเจอรถไมล์เสกไมล์กอไมล์กลับนะครับก็ต้องระวังนิดนึงเพราะว่ารถบางคันน่ะเขาไม่ได้เข้าศูนย์บริการนะครับแล้วก็รถคันนี้เข้าศูนย์บริการต่อให้ไม่เข้าศูนย์บริการเนี่ยผมก็จะต้องขายรถไมล์แท้เพราะว่าผมจะต้องมีประวัติใบ service รถ service ถึงไหนอะไรยังไงแบบไหนยังไงบ้างนะครับเพื่อความจริงใจกับลูกค้านะครับเดี๋ยวนี้เราขายกันความจริงแล้วนะครับเพราะว่ารถขนาดนี้ไมล์สองแสนแปดเนี่ยคันนี้ service ดีนะครับแล้วก็รถรักษาดีด้วยอย่างเห็นยางไหมครับยางใหม่เงี้ยมิชลินสี่เส้นนะครับแล้วก็เครื่องนิ่งๆเงียบๆง่ายๆแอร์เย็นเดี๋ยวผมติดเครื่องให้ดูอีกรอบนะครับมานะครับติดง่ายๆเลยนะครับหัวฉีดทำงานครบสี่หัวแบบเนียนๆดีๆอัตราเร่งดี เนี่ยนะครับ อ่าโอเคมาเดี๋ยวเปิดแอร์ให้ดูก็มาเดี๋ยวเราทดลองขับกับรถ Hyundai คันนี้กันนะครับเพราะว่าลูกค้าหลายท่านนะครับกังวลว่ารถตู้คันนี้มันขับยากไหมต้องบอกว่าคันนี้เป็นรถ สิบเอ็ด ที่นั่งและต้องตามด้วยว่าอเนกประสงค์แล้วก็ใช้งานง่ายพอด้วยเรื่องของการขับขี่นะครับวงเลี้ยวนะฮะมา เดี๋ยวผมทำให้ดูนะนี่นะผมตีวงอย่างนี้เลย ง่ายไหม เนี่ย พ้นตรงนี้เลยนะอ่าผมวนอย่างนี้ให้ดู วนเป็นวงกลมได้เลยครับ ผมถามว่ารถกระบะบางคันยังทำไม่ได้แบบนี้เลยนะ เห็นไหมตีวงอย่างนี้เลย กลับรถง่ายๆผมบอกเลยว่ารถกระบะหรือ เอส ยู วี พี พี วี บางคันเนี่ยยังทำไม่ได้แบบนี้เลย นะครับวงเลี้ยวโอเคไหม วงเลี้ยวเขาค่อนข้างที่จะได้เลยนะครับก็ขับงานใช้งานง่าย มา ดีไหมคืนพวงมาลัยตรง อ่ะดีไหม เนี่ยเลี้ยวสุดตรงนี้เลยเห็นปะ พ้นหน้านะเห็นไหมพ้นหน้าละ ขนาดแคบแล้วนะ โอเคปะเดี๋ยวเราไปลองขับกันจริงๆจังดีกว่านะครับเดี๋ยวลองในซอยก่อนแล้วเดี๋ยวไปทดลองขับกันที่ริมถนน ครับมาเดี๋ยวเราทดลองขับกันนะครับ เดี๋ยวลองกันในซอยก่อนนะครับ เนี่ยจะให้ดูว่าการขับขี่วงเลี้ยว ประมาณนี้ คันนี้ช่วงล่างก็โอเคด้วย ช่วงล่างรถ service มาเรียบร้อยเลยนะครับมีประวัตินะมีประวัติครบเรียบร้อย อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูอัตราเร่งเลยขับแบบ บืดป๊าดเลยนะ นะฮะ ใครได้ขับก็ชอบ คือมันสามารถจะใช้ความเร็วได้แล้วก็ทำเวลาได้นะครับ จริงๆไม่ได้ขับเร็วขนาดนั้นหรอก แต่หมายความว่าขับแล้วมันรู้สึกเราไม่อึดอัดกับกับรถใหญ่ๆแบบนี้นะครับ บางคนโอ๊ยขับรถตู้เบื่อจังเลยอะไรอย่างเงี้ยอ่าแต่พอมาขับไอ้แบบเนี้ยเป็นดีเซลขับหลังเนี่ย ผมคิดว่าอัตราเร่งมันสามารถเหมือนขับรถเก๋งคันนึงเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมพยายามจะจะ present ตรงนี้นะครับ เพื่อให้ลูกค้าที่ที่กำลังหารถแบบนี้แล้วก็เข้าใจด้วยการขับขี่นะครับ คือฟังก์ชันในการใช้งานการนั่งอ่ะทุกคนต้องการใช้อยู่แล้วแหละ แต่ภาระมันตกอยู่ที่คนขับนะครับ ถ้าคนขับเขารู้สึกสบายใจเนี่ยเขาก็อยากจะซื้ออยากจะใช้มันนะครับ แล้วก็คนที่นั่งไปด้วยก็ happy ด้วย คนขับก็ happy นะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวถึงถนนใหญ่ละ เดี๋ยวเราเราขับกันหน่อย เห็นนะ ซอยแคบๆถนนแค่นี้รูดได้เลยนะ เห็นนะ ไม่ต้องเกร็ง ขับชิลๆสบายๆขับมือเดียวด้วย นะครับ ไม่ใช่ว่าผมขับรถเก่งนะ แต่ด้วยเรื่องของรถมันก็ขับง่ายด้วยแหละนะครับ มาไป ปล่อยมือพวงมาลัยตรงละ ดึงมานิดนึง จบเลยเห็นไหม อัตราเร่งก็โอเค เหยียบก็ปื๊ด ติดเท้า เป็นเครื่องดีเซล ส่วนช่วงล่างก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรมากนะครับ คันนี้เป็นโช้คอัพเดิมๆนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับ ยางที่มัน soft นะครับ ยางใหม่ๆ มันก็จะ soft ทำให้ช่วงล่างเนี่ยเขารู้สึกนุ่มด้วยนะครับ ไม่ได้กระแข็งกระด้างนะครับ ลมยางก็ลมยางสามสิบสองนะครับ เป็นมาตรฐานไปนะครับ ถ้าอยากจะเอานิ่มก็เหลือ สามสิบ นะครับ แต่เป็นมาตรฐานก็ สามสิบสอง ไปก่อนนะครับ เผื่อบรรทุกคนเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้าบรรทุกน้อยก็ปลดลงมาเหลือ สามสิบ ก็ได้นะครับ จะได้ความนุ่มเพิ่มขึ้น นะฮะ ไปมา กดไฟเลี้ยวออกเลนเปลี่ยนเลนเนี่ยง่ายเลย แล้วก็ผมจะ present หลายครั้งแล้วว่าเรื่องทัศนวิสัยที่จะมองรถข้างนอกนะ คือเก้าอี้ตรงนี้เขาอยู่สูงแล้วเขาผมสามารถจะเห็นรถคันหน้าได้เลยนะครับ มันสำคัญนะ เพราะว่าถ้าเรามารถตู้เราขับด้วยความเร็วอย่างเงี้ยนะครับ แล้วถ้าคันหน้าเขาเบรกแล้วถ้าเราเห็นก่อนเนี่ย เราสามารถจะคำนวณระยะเบรกของรถเราได้นะครับ เนี่ยมันคือข้อดีที่ผมบอกว่าทัศนวิสัยดีคืออย่างนี้ครับ มันนั่งแล้วมันอยู่ข้างบนอย่างเงี้ยครับ เหมือนผมจะเห็น ถ้าเป็น MU-X ผมยังเห็นคันข้างหน้าอย่างเงี้ย ถ้าคันข้างหน้าเกิดเบรกฉุกเฉินปุ๊บเราเบรกรอเลยนะครับ แต่ถ้าเรามองไม่เห็นเราเห็นแต่คันนี้เราเบรกอาจจะเบรกช้าเสี้ยววินาทีก็ไม่ปลอดภัยนะ ผมบอกว่าเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยคือผมก็เคยใช้ส่วนตัวนะครับกับรถรุ่นนี้นะฮะประมาณนี้ก็ present ประมาณนี้ตะกี้ ผ่านเต็นท์ผมไปแล้วอ้าวถ้าใครดูคลิปประมาณนี้แล้วบอกโอเคแล้วเดี๋ยวอยากมาดูตัวจริงเหมือนเดิมครับผมอยู่จังหวัดนนทบุรีถนนรัตนทิเบศรนะครับติดสถานีรถไฟฟ้าไทรม้าหรือใกล้ๆกับสะพานพระนั่งเกล้านะครับแต่ถ้าสุดท้ายแล้วเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทร Google Map ไว้ทางด้านซ้ายนะครับแล้วก็รูปนิ่งทางด้านขวาเดี๋ยวขอสักหนึ่งยูเทิร์นปล่อยมือให้ลูกค้าดูก่อนนะดูอัตราเร่งกันไป ปล่อยมือเลยนะ เนี่ยเป็นไงครับดีไหม นี่แค่พยุงเพราะถนนมันเอียงนะครับ โอเคไหมดีไหม นี่ประมาณร้อยหนึ่งแล้วผมขอขับแค่ประมาณนี้นะครับถ้ารู้รถตู้ใหญ่ขนาดนี้ขับร้อยหนึ่งปล่อยมือก็เยี่ยมแล้วสุดยอดแล้วนะครับประมาณนี้เลย มา เหมือนเดิมครับก็รายละเอียดนะครับ รูปนิ่งเบอร์โทรทางด้านซ้ายรูปนิ่งทางด้านขวานะครับเป็นหน้าเพจตี๋บิ๊กรถสวยนะครับใครอยากได้รถตู้สิบเอ็ดที่นั่งสภาพดีๆแล้วก็ดูแลรักษาดีๆหรือว่าอยากจะเป็นลูกค้าผมอยากจะอุดหนุนนะครับอยากจะใช้บริการกันก็ได้เลยครับยกหูโทรหาผมได้เลยนะครับจะสะดวกง่ายกว่าการตอบแชทนะครับแต่ถ้าตอบแชทก็ได้นะครับแอดไลน์เบอร์โทรหรือว่าทางเพจก็ได้นะครับทาง Facebook ส่วนตัวนะครับข้อความ Messenger ได้หมดเลยผมตอบเองคนเดียวเลยนะครับก็คลิปนี้ประมาณนี้นะครับยกหูโทรหาได้เลยครับถ้าชอบคันนี้ขอบคุณครับ